Welcome to Turbo Car และวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Honda Camper Motorhome รถบ้านสไตล์ลุยที่มาพร้อมความสะดวกสบาย เทคโนโลยีล้ำสมัยและการออกแบบที่ตอบโจทย์คนรักการท่องเที่ยวอย่างแท้จริง รถคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่พาหนะสำหรับการเดินทาง แต่คือบ้านเคลื่อนที่ที่พร้อมเปลี่ยนทุกทริปของคุณให้เป็นประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยอิสระ ความผ่อนคลายและความสนุกในแบบที่ Honda ตั้งใจทำออกมาอย่างพิถีพิถัน ทันทีที่คุณมองเห็น Honda Camper Motorhome คุณจะรู้สึกถึงความลงตัวของดีไซน์ที่ทันสมัยและฟังก์ชันที่คุ้มค่า ตัวรถภายนอกดูคลีนล้ำและลงตัวแต่เมื่อก้าวเข้าไปภายในคุณจะพบกับพื้นที่ใช้สอยที่จัดวางไว้อย่างชาญฉลาด ทุกมุมได้รับการออกแบบเพื่อใช้ประโยชน์สูงสุด มีโซนนั่งเล่นที่เปลี่ยนเป็นพื้นที่นอนได้อย่างรวดเร็ว วัสดุภายในให้สัมผัสที่พรีเมียมแต่ทนทาน เหมาะกับการใช้งานทั้งระยะสั้นและการเดินทางยาวหลายวัน หนึ่งในความลับที่ทำให้รถคันนี้โดดเด่น คือการรวมเทคโนโลยีอัจฉริยะไว้ในพื้นที่เล็กพื้นที่เล็กได้อย่างลงตัวไม่ว่าจะเป็นระบบไฟอัตโนมัติพอร์ตชาร์จหลายจุดและแผงควบคุมที่ให้คุณตรวจสอบพลังงาน น้ำและอุณหภูมิได้ง่ายๆทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณใช้ชีวิตบนท้องถนนได้ราบรื่นและสะดวกที่สุด ไม่ว่าคุณจะจอดนอนริมทะเลกลางหุบเขาหรือในป่าลึกความรู้สึกเหมือนมีบ้านเล็กๆตามไปด้วยจะทำให้ทุกทริปพิเศษขึ้นทันที ในส่วนของครัว Honda ก็จัดมาให้แบบกระทัดรัดแต่ครบมีซิงค์ตู้เย็นขนาดเล็กพื้นที่เก็บของและมุมเตรียมอาหารเล็กๆช่วยให้คุณทำอาหารง่ายๆได้ทุกที่จะเป็นมื้อเช้าชมพระอาทิตย์ขึ้น หรือของว่างยามค่ำใต้แสงดาวก็ทำได้สบายๆพร้อมพื้นที่เก็บของซ่อนอยู่หลายจุดทำให้คุณพกของได้เยอะโดยไม่รู้สึกรก ด้านสมรรถนะ Honda Camper Motorhome ขับขี่ได้ลื่นไหลและมั่นใจด้วยเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมัน ให้กำลังดีเหมาะกับการเดินทางไกลทั้งบนถนนหลักและทางแคบในชนบทช่วงล่างถูกปรับมาให้รองรับพื้นผิวขรุขระ ช่วยให้การเดินทางนุ่มนวลแม้เส้นทางจะไม่ราบเรียบก็ตาม ในเรื่องความปลอดภัย Honda ก็ยังจัดเต็มเหมือนเดิมระบบช่วยขับขี่ต่างๆ เช่นระบบช่วยประคองรถในเลนระบบป้องกันการชนและเทคโนโลยีเซ็นเซอร์รอบคันช่วยให้คุณเดินทางได้อย่างสบายใจ ไม่ว่าปลายทางจะไกลแค่ไหนก็ตาม ท้ายที่สุด Honda Camper Motorhome ไม่ได้เป็นแค่รถแต่เป็นไลฟ์สไตล์ใหม่สำหรับคนที่รักอิสระ รักการท่องเที่ยวและอยากใช้ชีวิตให้เต็มที่มันคือประตูสู่โลกกว้างที่คุณสามารถพกไปทุกที่ พร้อมความสะดวกสบายเหมือนบ้านหลังเล็กๆที่เดินทางไปกับคุณเสมอเตรียมตัวให้พร้อมแล้วปล่อยให้ Honda พาคุณไปสู่การผจญภัยครั้งใหม่ของชีวิตได้เลย